ตอนนี้กุนเชียงก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ คอยกลับด้านเส้นกุนเชียงบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เนื้อเขาจะได้แห้งทั่วเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำใส่กล่องเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำกุนเชียงโฮมเมด ทำเองง่ายๆ ไม่ง้อไส้หมู สูตรประยุกต์เอาใจคนชอบทานกุนเชียง และอยากทำเองง่ายๆนะคะ สะอาดปลอดภัย เก็บได้นานด้วยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้หมูสับติดมันแบบนี้นะคะ นำมาปรุงรสก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว ใส่ผงพะโล้เพิ่มกลิ่นนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานแบบนี้ค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ และใส่แป้งข้าวโพดลงไปหน่อยค่ะ เหล้าจีนนะคะ ไม่มีใส่เหล้าไทยหรือเหล้าฝรั่งก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ เราก็จะได้ไส้ทำกุนเชียงแบบนี้ค่ะ นำมาใส่ถุงแกง ถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นถุงใส่อาหารค่ะ ตักใส่หมูลงไปให้อยู่มุมปลายด้านหนึ่งของถุงแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะนำมาบีบได้ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปันจะเตรียมแป้งเวียดนามหรือแป้งห่อแหนมเนืองนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือจะเป็นทรงกลมก็ได้ค่ะ ใช้ฟอกกี้ฉีดจาน แล้วก็ฉีดแป้งให้น้ำชุ่มทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นำไส้ถุงหมูกุนเชียงมาตัดมุมหนึ่งของถุงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้เป็นทรงเส้นกุนเชียงค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว แป้งห่อแหนมเนืองหรือแป้งเวียดนามเริ่มนิ่มแล้ว เราก็ม้วนแป้งเวียดนามให้มิดเส้นของกุนเชียงเลยนะคะ ม้วนให้เป็นทรงของเส้นกุนเชียงเลยค่ะ แล้วเจ๊ปานจะปิดหัวปิดท้ายของแป้งนะคะ ให้เป็นมุมที่ไม่ให้ไส้ไหลออกมาค่ะ มัดแบบนี้เลยนะคะ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆสำหรับการทำกุนเชียงใช้เองค่ะ อีกรอบนะคะ ทำจานให้เปียก แล้วฉีดน้ำลงไปที่แผ่นแป้งห่อแหนมเนืองหรือแป้งเวียดนาม บีบไส้กุนเชียงลงไปที่กลางของแผ่นแป้งเลยค่ะ ได้เป็นเส้นแบบนี้แล้ว เมื่อแป้งนุ่มแล้ว เราก็จะพันแป้งนะคะ ให้มิดตัวไส้เลยค่ะ แล้วม้วนจนเป็นทรงกุนเชียงอย่างสวยงามเลยนะคะ ปิดหัวปิดท้ายเพื่อให้ไส้กุนเชียงไม่ไหล แล้วเท่านี้ก็จะได้เป็นทรงกุนเชียงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ทำจนกว่าไส้กุนเชียงจะหมดนะคะ หมูสับสองขีดหรือสองร้อยกรัม เจ๊ปานทำได้ประมาณเจ็ดเส้นค่ะ แล้วเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปที่เนื้อกุนเชียง เพื่อให้เขามีช่องระบายอากาศ ค่อยๆจิ้มให้ทั่วทั้งเส้นนะคะ แล้วนำกุนเชียงไปตากแดด ถ้าแดดแรงๆ หนึ่งถึงสอง วันก็นำมาทานได้แล้วค่ะ ตอนนี้กุนเชียงก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ คอยกลับด้านเส้นกุนเชียงบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เนื้อเขาจะได้แห้งทั่วเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำใส่กล่องเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะคะ เพื่อนๆแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำกุนเชียงมาทอดทานค่ะ เจ๊ปานก็จะตัดหัวตัดท้ายที่เป็นส่วนแข็งๆของแป้งนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ หั่นเฉียงๆหรือหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ หน้าตาดีไหมคะเพื่อนๆ ทำทานเองง่ายๆ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยในกระทะนะคะ แล้วนำกุนเชียงมาจี่ในกระทะ ทอดปกติเหมือนทอดกุนเชียงเลยค่ะ ควรใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อกุนเชียงจะได้ไม่ไหม้ แล้วก็สุกทั่วหน้าทานค่ะ กุนเชียงสูตรนี้เจ๊ปานไม่ได้ใส่สีนะคะ ได้สีธรรมชาติจากน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ส่วนเหล้าจีนเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราได้กลิ่นของผงพะโล้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ การทำกุนเชียงสูตรนี้เป็นกุนเชียงสูตรทำเองง่ายๆ เจ๊ปานทำเผื่อคนต่างแดนหรือว่าคนที่หาซื้อกุนเชียงยากค่ะ หรือจะนำกุนเชียงมาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน นำไปอบใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องทอด เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กุนเชียงโฮมเมดทำเองง่ายๆ เอาไว้ทานกับข้าวต้มกุ้ย หรือเอาไว้ผัดข้าวผัดกุนเชียง หรือนำกุนเชียงไปใส่บ้าจ่าง แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปทำอาหารเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถต่อยอดนำไปทำกินหรือทำขายได้เพิ่มเติมเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้เจ๊ปานไม่หวงเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ